นะ สำหรับท่านที่ สมัครนะครับจะสมัครนะฮะแล้วก็ประสงค์ที่จะ
10 ล้อ หรือรถกระบะก็แล้วแต่อันนี้ รถยนต์เนี่ยไม่ได้กำหนดขนาดนะครับ และขอให้เป็นไปตามขนาดที่กฎหมายกำหนดนะครับ
เดี๋ยวเอาของออกใส่กล่อง
หน้าเลยนะเดี๋ยวนี้ เซ็นไว้ก่อนเลยครับ
สำหรับท่านที่ทำข่าว เหลือเวลาอีก6 นาทีนะครับ
ตอนนี้เราเตรียมบันทึก การ
ขอโทษนะครับ ขอโทษนะถ้าพวกผม
ในกรณีที่ว่าเอกสารครบถ้วน
ใช่ไหมถ้าพี่จับอย่างนั้นนะไม่ว่าเดี๋ยวฟังก่อนนะสมมติว่าเป็นพูด แล้ว
คือความไม่ใช่
พี่เบอร์ 4หลายคนเบอร์ 3นะ
ใช่
แล้วไปชูไงอ่ะ
ใช่แล้วจะชู
พี่บอยจะช่วยกันจะช่วยแบบนี้เหรอไม่ได้
ได้พี่ทำได้เขาคิดว่าเราเบอร์จับแล้ว
เปลี่ยนแล้วเป็นเบอร์ 8บอกแล้วไม่เชื่ออ้าวไม่เอาเบอร์ 8
เราเคารพกติกาอย่างเคร่งครัด มาประกาศหนังสืออะไรสักอย่างกับคุกอ่ะคุกคนมาเยอะคุกอ่ะ